ดูนั่นสิยนรัศมี ท่าทางเด็กพวกนั้นจะสนใจประวัติศาสตร์ของพวกเขามาก
นั่นสิเพคะเสด็จพี่ จะมีทางใดบ้างที่ให้พวกเขาเข้ามายังเมืองของเราได้
มันจะดีหรือเพคะพระชายา บ้านเมืองของเราก็สงบดีอยู่แล้ว ถ้าเด็กพวกนั้นเข้ามา มันจะเกิดความวุ่นวายซะเปล่าๆนะเพคะ โอ้ยมันจะไปวุ่นวายอะไรกันนักกันหนา เด็กๆพวกนั้นหม่อมฉันเอาอยู่เพคะ
มันไม่เป็นอะไรหรอกคุณเท้า ใช่ไหมเพคะเสด็จพี่
ถ้าน้องเห็นด้วยพี่ก็ไม่ว่าอะไรดอก ท่านอุปคุตท่านว่าอย่างไรกับเรื่องนี้
ขอเดชะพระอาญามิปกเกล้า กระหม่อมเห็นว่าการที่เราจะเปิดประตูเมืองของเรานั้นก็เป็นเรื่องสำคัญพอสมควรพะยะค่ะ
ขอเดชะพระอาญามิปกเกล้า กระหม่อมเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายและส่งผลกระทบต่อการเพลาในภพหน้าพะยะค่ะ
ท่านอำมาตย์แค่เรื่องเด็กๆแค่นี้ไม่ส่งผลกระทบอะไรมากมายนักหรอก ใช่ไหมเพคะเสด็จพี่
ถ้าน้องว่าอย่างนั้นพี่ก็ไม่ว่าอะไรดอก ท่านอุปคุต ท่านจงไปหาฤกษ์หาเวลาที่ดีที่เหมาะสมแล้วเปิดประตูให้เด็กพวกนั้นเข้ามา
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ